สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทาง เอ่อ รัฐบาลไทยของเรานะคะ ทุกคนนะคะ เด่นล่างอย่างเดียวนะคะ พระเอกของเรามาแล้วนะคะ เอาไปดูเป็นทิศเป็นทางนะคะ ตั้งหลักไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ ทุกคนนะคะ เข้าอีกแล้วนะคะ ยี่สิบแปด งวดติดนะคะ ยี่สิบแปด งวดติดเด่นล่าง ห้า ตัวนะคะ หลักสิบหลักหน่วยนะคะ ทุกคนเราตั้งหลักไว้ก่อนนะคะ อย่างน้อยก็ได้รู้นะคะ ว่าล่างมันจะมีตัวไหนมานะคะ ทุกคนนะคะ พอเป็นทิศเป็นทางนะคะ ทุกคนนะคะ ค่อยไปตีวงแคบให้มันแคบลงกว่านี้นะคะ ทุกคนนะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ไม่กอดคอกันมานะคะ ทุกคนไม่กอดคอกันมา มาแค่เจ็ดอย่างเดียวเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ซึ่งนะคะ โอ้เจ็ดก็ดังล่างนะคะ ก็ถือว่าไม่เกินความคาดหมายนะคะ เจ็ดมานะคะ เพียงแต่ไม่รู้ว่ามันจะสูงประกบสูงหรือว่าสูงประกบต่ำนะคะ ตัวประกบเรานะคะ ตัวประกบเราหลุดนะคะ มาเป็นเด่นชนเด่นเข้าเป็นเด่นนะคะ นึกว่ามันจะแบบว่า เออไอ้นี่นะคะ ทุกคนนะคะ นึกว่ามันจะประกบกันได้นะคะ ไม่ได้ค่ะ งวดนี้ไม่ได้นะคะ งวดนี้ประกบกันไม่ได้นะคะ นี่เห็นบอเจ็ดเก้าศูนย์นะคะ แต่ของหลานนะคะ สิบหลักสิบล้านนี่ เข้ามาแล้วนะคะ เน้นๆเลยนะคะ สามของหลานนี่ สามเจ็ดกอดคอกันมาเองเลยนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เสียดายนะคะ ตัวประกบคู่เรานะคะ อ่า ประกบคู่ไม่ได้ค่ะ งวดนี้นะคะ ทุกคนไปต่อไม่ได้นะคะ เออ ประกบคู่หลุดนี่ก็ขออภัยเด้อค่ะ ทุกคนนะคะ แต่ว่านี่นะคะ เอาไปเป็นเด่นนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นเด่นไม่น่าเชื่อว่าจะหลุดนะคะ แอดเน้นที่ศูนย์เจ็ดนะคะ มีทุกเจ็ดนะคะ ยกเว้นเจ็ดที่ออกนะคะ คือสามเจ็ดนะคะ สูตรนี้นี่ เข้าแค่เด่นนะคะ สิบล่างนะคะ แล้วก็เด่นล่างนะคะ อ่า นึกว่าจะมาเป็นไอ้นี่ให้เรานะคะ ทุกคนเนาะ นี่นะคะ สูตรล่างของเรานะคะ ก็จะมีดับนะคะ เดี๋ยวแอดรีบทำพวกนี้ให้ก่อนนะคะ โดยเฉพาะดับล่างนะคะ จะได้เป็นตัวรู้นะคะ โอ้ยแอดหูคือคือมักสูตรดับล่างเจ้าของเถอะเลิศเนาะ โอ้สามสองสองสามไม่มาจริงๆนะคะ สามสองสองสามสองสี่สี่สองสามสี่สี่สาม โอ้มีแต่เลขอีสวยทั้งนั้นเลย <laughs> ดับเลขเจ้าของเมิดค่ะทุกคน หนึ่งสี่ห้านะคะอู้ถ้าออกหนึ่งห้านี่คือสิจังคักเนาะเออคอยสิตามหนึ่งห้าบักกัน เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ เราก็จะไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวแอดก็ทำให้นะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ดับขาดล่างบ่ค่ะทุกคน โอ้ตารางก็จึ้งเนาะ โอ้ยตารางนี่เข้าสามงวดติดแล้วนะคะ ตารางนี่จับเข้าสามงวดติดแล้วด้วยนี่ เด่นกำลังวันวันอาทิตย์งวดหน้าวันจันทร์นะคะ นี่นะคะ มีหนึ่งมีสี่ด้วยนะคะ ทุกคนแต่แอดไม่ได้ติ๊กไว้นะ แต่ว่าเสียดายไม่มีห้านะคะ ถ้าแอดมีห้าก็จะแตกหมดเลยนะคะ บนล่างเสียดายสูตรนี้ไม่มีห้า มาได้แค่นี้ค่ะ มีทุกสี่นะคะ ยกเว้นสี่ห้านะคะ ที่มันออกนะคะ โอ้ถ้ามาสี่แปดนี่จะไม่ได้ออกเยอะหรือเปล่ามันมันออกนะคะ เออลืมเขียนตัวหน้าด้วยเนาะหกตัวนะคะ ทุกคนนะคะ เออทีหลังต้องเขียนหกตัวแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ จะได้รู้ตัวหน้ามันออกอะไร เราก็จะมีหลายสูตรนะคะ เม็ดดงเม็ดเดียวให้นะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ ดับขาดล่างนะคะ เดี๋ยวพวกนี้แอดรีบทำให้ดูนะคะ ทุกคนนะคะ เออดับอีหลีเฮ้ยมันดับอยู่หลายงวดแล้วนะคะ ทุกคนแต่อันนี้เพิ่งเปิดตัวนะคะ ทดลองค่ะไม่กล้าลงไม่กล้าไม่ไม่ค่อยกล้าลงให้ เอฟ ซี ดูนะคะ เลขดับนะคะแอดกลัวนะคะแอดยานยานถือให้ เอามาดูกันนะคะ ทุกคนนะคะ งวดนี้นะคะ สูตรนี้จะให้ตัวไหนนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ทุกคนนะคะเอาตั้งหลักไว้ก่อนนะคะ ลองเอาไปเทียบไปชนกับอาจารย์ที่ท่านแม่นๆดูนะคะ ทุกคนนะคะ ไปเป็นแนวทางกันก่อนเนาะสิบหน่วยนะคะ หลักสิบหลักหน่วยของเรานะคะ มาแล้วมาแล้วสองสามอีซอยนะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะสองสามหวยบ่เป็นสองสามข่อยสิมาแล้วบ่ เอาสามข่อยคือมาอยู่หลักที่บ่ค่อยเดินเห็นบ่ เอามาดูกันนะคะ ทุกคนนะคะ เด่นล่างนะคะ หลักสิบหลักหน่วยนะคะ เป็นเด่นล่างของเราเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เด่นล่างห้าตัวนะคะ เด่นล่างห้าตัวตั้งหลักไว้ก่อนเลยนะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะ งวดนี้สูตรให้ไปที่เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะ เข้ามาแล้วยี่สิบแปดงวดติดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบเก้านะคะ ทุกคนนะคะแอดก็จะเขียนตัวอันนี้ให้ก่อนนะคะ ทุกคนอันนี้มันเป็นสถิตินะคะ เราก็จะมีในสมุดให้นะคะ เพื่อที่เวลาสรุปนะคะ จะได้ง่ายต่อการดูนะคะ ตั้งหลักไว้ค่ะ ใครจะเอาไปประกบตัวไหนนะคะเอาสิบหน่วยล่างนะคะ ตัวนี้นะคะสิบหน่วยล่างเลยนะคะ ทุกคนไม่ได้ปักหลักใดๆทั้งสิ้นนะคะนี่เนาะ หลักสิบหลักหน่วยเลยค่ะนะคะ ขอให้มันมีเก้าศูนย์หนึ่งสองสามมานี่แหละค่ะ หาดับตัดออกนะคะ เอาดับตัดออกนะคะ หาตัวชนนะคะ เพื่อที่จะตีวงแคบลงมานะคะ เราก็ลดลงมาให้มันเหลือห้าตัวแล้วนะคะ ตัวที่เรายึดหลักไว้เป็นตัวเด่นนะคะ เป็นเด่นล่างเลยนะคะ ทุกคนเด่นล่างอย่างเดียวเลยนะคะสิบหน่วยนะคะ เข้ามายี่สิบแปดงวดติดนะคะ งวดนี้ให้ไปที่เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะ แสดงว่าล่างนะคะ ยึดหลักไว้แล้วนะคะไผสิไปซื้อลอดเล่งไว้ค่ะ จะติดเก้าติดศูนย์ติดหนึ่งติดสองติดสามอะไรดีนะคะ สามเก้านี่มีสิทธิ์กอดคอกันมาไหมเนาะนะคะข่อยขึ้นมากเถอะเฮ้ย สามเก้านะคะข่อยเมื่อมันลึกลึกสองสามแอดสิกอดคอกันมากต้องดูดับนะคะ ต้องรอดูดับนะคะ ดับมันจะให้ตัวไหนนะคะ ทุกคนนะคะ จะได้เนาะถ้ามันดับอยู่อีกก็ดีค่ะ จะได้ประหยัดงบไปเยอะเลยนะคะอาแคปเลยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นสถิตินะคะ สถิติของเรานี่ใช้มาตั้งแต่ปีที่ ปีที่ผ่านมาเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ถือว่าเดินยาวนะคะ ตั้งหลักไว้ก่อนค่ะ ทุกคนนะคะ ผู้ใดสิว่าจังใดก็ตั้งหลักไว้ก่อนค่ะ ตั้งหลักไว้ก่อนนะคะ เด่นล่างห้าตัวนะคะ ทุกคนนะคะนี่อ่าเด่นล่างหาตัวตั้งหลักไว้ก่อนค่ะ ค่อยหาตัวตรงตัวตัดตัวชนนะคะ ก็ว่ากันไปนะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะ ถ้าถูกใจหมดนี่ก็จับวินนะคะ หาตัวมาเพิ่มแล้วก็วินนะคะ หรือตัดออกก็ได้นะอาผู้ใดดับยังก็จัดแล้วค่ะ ตัดออกนะคะ ระวังตัดเราออกด้วยจ้ะ <laughs> ตัดถูกตัวนะคะ ทุกคน แต่ละคนยิ่งมือแม่นๆอยู่นะคะ ตอนไม่ตัดมันก็ไม่ออกแล้วค่ะ พอตัดแล้วมันก็ออก เอ้ย สัญจรบอกค่ะ โอ้ เอฟ ซี บอกสัญจรนะคะ โอ้ สัญจร สัญจรโตไผโตมันแล้วบัดนี้ โอ้ย สัญจรสองสามอีสวยค่ะค่ะป่ะ สัญจรนะคะ ทุกคนนะคะ สู้สัญจรบอกค่ะ งวดนี้นะคะสิบเบิ่นว่าสัญจรวันจันทร์นะคะ โอ้เบิ่นค่ะค่ะ สัญจรนะคะ สัญจรที่ไหนเดี๋ยวไปให้ เอฟ ซี หาข้อมูลมาให้ เห็นแวบๆอยู่นะคะ เห็นเห็น เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ค่ะว่าสัญจรนะคะ งวดนี้ เอาลองดูนะคะ ทุกคนแคปเอาเลยค่ะ ทุกคนนะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม สัญจรบ่สัญจรสูตรข่อยก็บ่รู้ตัวห้าตัวปะนี่เนาะ มีสองทางค่ะ คือกอดคอกันมาแล้วก็ประกบตัวอื่นเท่านั้นนะคะ โอ้ดับแอดสีดับอยู่บ่เนาะบาดเจอสัญจรเข้าไปเนาะ เอานี่นะคะ แคปเอาค่ะทุกคนนะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ล่างรัฐบาลไทยนะคะ ล่างอย่างเดียวนะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ค่ะทุกคน อันนี้นะคะ สตินะคะ สติค่ะทุกคนนะคะ เอาสตินะคะ แคปเอาเลยนะคะ สติ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ แอดทยอยลงให้นะคะ ทยอยทำให้นะคะ เดี๋ยวแยกคลิปแยกคลิปไว้ให้เนาะ เอฟ ซี จะได้หาแบบง่ายๆนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า